เส้นตรง ดับเบิลยู อี ตัดเส้นตรง ไอ ที ที่จุด A และตัดเส้นตรง โอ เอ็น ที่จุด L ให้เขียนรูปตามที่กำหนด มีเส้นตรง สาม เส้นนะคะ เส้นตรง ดับเบิลยู อี เส้นตรง ไอ ที และเส้นตรง โอ เอ็น เราจะทำการเขียนเส้นตรงแรกก่อนนะคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอลากเส้นดังภาพค่ะ สังเกตสัญลักษณ์มีหัวลูกศรสองข้าง เขียนหัวลูกศรสองข้าง ต่อไป เขียนชื่อตามที่โจทย์กำหนดค่ะ เขียนตามที่โจทย์กำหนดให้มาเลยค่ะ ต่อไปดูตัวอักษรอีกตัวในโจทย์นะคะ เขียนตามที่โจทย์กำหนดให้มาค่ะ เราก็จะได้เส้นตรง ดับเบิลยู อี ดังภาพ ต่อไปตัดกับเส้นตรง ไอ ที เราต้องเขียนเส้นตรง ไอ ที ให้มาตัดกับเส้นตรง ดับเบิลยู อี ที่มีอยู่แล้วนะคะ ใช้ไม้บรรทัดทาบ ดินสอ ลากเส้นดังภาพเลยค่ะ สังเกตสัญลักษณ์มีหัวลูกศรสองข้าง เขียนหัวลูกศรสองข้าง ต่อไป เขียนตัวอักษรตามที่โจทย์กำหนดค่ะ ต่อไปดูตัวอักษรอีกหนึ่งตัวในโจทย์ค่ะ เขียนตามที่โจทย์กำหนด เราก็จะได้เส้นตรง ไอ ที เส้นตรง ดับเบิลยู อี ตัดกับเส้นตรง ไอ ที ที่จุด A จุดตัดก็คือ จุด A เขียนตามที่โจทย์กำหนดนะคะ และเส้นตรง ดับเบิลยู อี ก็ตัดกับเส้นตรง โอ เอ็น ตัดกับเส้นตรง โอ เอ็น นะคะ ลากส่วนของเส้นตรงก่อนค่ะ ลากเส้นดังภาพ ให้ตัดกับเส้นตรง ดับเบิลยู อี ที่มีอยู่แล้ว สังเกตสัญลักษณ์มีหัวลูกศรสองข้าง เขียนหัวลูกศรสองข้าง ต่อไปใส่ชื่อตามที่โจทย์กำหนดนะคะ ดูตามที่โจทย์กำหนดเลยค่ะ ต่อไปอีกหนึ่งตัวค่ะ เขียนตามที่โจทย์กำหนดนะคะ จุดตัดก็คือจุดตามที่โจทย์กำหนด ก็คือจุด L เราก็จะได้เส้นตรง ดับเบิลยู อี ตัดกับเส้นตรง ไอ ที ที่จุด A และตัดเส้นตรง โอ เอ็น ที่จุด L ดังภาพ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ